เพิ่งจะมาในแต่ในเมืองท่านผู้ชม จักได้หยัง อันนี้หมากเขี้ยวคุณยายเนาะ หมากเขี้ยว กับขนม สบายดีสบายดีพี่น้องผู้ปายเบิร์ดสุกุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศ ตอนสี่โมงเย็น แดดเปรี้ยงป้างมื้อนี้บ่ฮู้ว่าป่าลงโตงบ่แต่มื้อนี้ยังบ่ทันได้ลงโตงจักรอบพี่น้อง นึกว่าเฮ็ดหยังกัน ลมหนาวลมเย็นลมแห้งแห้งอหย่างพากันนั่น <laughs> ขัวข้าวเมาทุบข้าวเมาพี่น้องกำลังโม่อยู่
ตั้งพักตั้ง
กำลังสิแล้ว
เออข้าวเมา
อิ่ม
อันนี้ ข้าวเจ้าของพี่น้องขัวเองเฮ็ดเองเนี่ย งามเนาะเป็นเม็ดพอดีเขียว
หอม
อันนี้บ่ได้ใส่สีบ่ได้ใส่ น้ำบ่ได้ใส่อหย่างนี้พี่น้องธรรมชาตินี่
เขาว่าหัวทงนอกอำลา
เขียวธรรมชาติบ่แม่นเขียวใบเตยเด้
แม่นบ่ ยัง
อายายเด้อซะ
เอาทงนอกอำลาบ่มาทับขมเหมา
ไปเลย
อู้อยู่เฮือนเขา
อานึกว่ายายอยู่นี่
จัก
สมัยซุมื้อนี่ก็เปลี่ยนไปเด้พี่น้องสมัยโบราณโบราณน่ะข้าวเมาน่ะเขาเจ้าตำใส่ครก มองเนาะ กว่าสิได้กิน แต่ว่าสมัยซุมื้อนี่มันบ่มีครกมองแล้ว ทุบเอาเนาะ ใส่ถุงผ้าแล้วก็ทุบทุบทุบ
น้ำหันน้ำมันลายเด้อบ่ เอาละเออจะแบบแคนคือจะ
ว่าเสียวเสียวมาเก็บมาเอาถอกออกตัวเนี้ยตัวนี้ร้อนแล้ว
ได้จักถุงเลยเดี๋ยวนี้นะ
อันเด้เท่านั้นแล้วเฮ้ยทับน้ำกินน้ำเนาะเฮ้ยมันก็เบิดแต่ว่า
เฮ็ดจักถัง
บ่ได้พอถามเขาเอ่ยดอกจังแน่ หอดสายยังบ่ได้หอดทางเครื่องทาง
อืม ข้าวเมาน้อยเดียวพี่น้องแต่ว่าทุบก็ได้หลายเติบบ่ได้พอถังเนี่ย
เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย
คั่ว เนาะคั่วแล้วก็มาทุบทุบแล้วก็มาผัด
ใส่เจ้าเจ้าตัวไหนผัดน่ะ เอากระดอกใส่ตัวนี้ค่ะ
มึงเลยตัวนี้หลอนสามาทงผู้ทงพุ่นตัวขี้แก่ไป
ตัวไหนบ่ร้อน
อืม
เอา
แต่ว่าเขาขายข้าวเมาอยู่บ้านบ่มีนะถุงละร้อยเออโลละร้อยเนาะ
มาแข่ง
โอ้ยแหงก็แหงบ่ก็สิเหมาะบ่ถอกมาสิเก็บบ่ราคาเก็บ ตัวนั้น
เขาขายกิโลละร้อย
ตัวนั้นหลอนแล้วตัวหนึ่งนั่น
ร้อยเช้าหมดแล้วเอ้ย
ตัวบ่หลอนน่ะเอามา
มันก็แม่นของเขามันเห็ดยากเอ้ยเพื่อจะได้โลนึง
มันเกลี้ยงแล้วยายรวย
แต่เขาเจ้าเฮ็ดขายนะเขาเจ้าตำนะ
ถ้าตัวกูเก็บบริเกียงทงหนึ่งนะ
ทงนึงนะทงนี้แล้วผู้เขาถอโคมกันนี่ ทงนี้นะทงตัวก้อนมันเกลี้ยงอยู่
ไม่แล้วเบิ่งในถุง
โอ้ย
อ่ะเอาไปเก็บเอา
จะเก็บเลย ยังเบิ่งในถุงบอกแหละปัดกระแตะ
โม่บ่เก็บก็สิเก็บบ่บ่เก็บก็สิเก็บ
คุณยายบ่อยู่คุณยายคุณยายไปเล่น
โอ้ยทั้งก็ไปบางนึ่งนี่ทั้งทับทั้งขัว
ทั้ง
ทั้งก็ไปบางนึ่งนี่ไป
เรามีผมมาเห็นเราก็ไป
แต่เช้า
ของแม่เขาไปขายกิโลไปทันแล้ว เขาก็มาเห็นนั่นเพิ่นแล้วเพิ่นก็ เขาบอกไปจะไปใส่ข้าวถึงไปไปขอเขาแล้วว่าแล้วมา
อ้าว
แล้วอ่ะเอาว่อนผมไปเอาไม้กับข้าวไปมา ไปแล้วหมูเปลี่ยนอยู่ได้น่ะ
เออ อ่ะ
ทุบแล้วแล้วก็มาผัด
เฮียนไปเฮียนมาจนก้นโพง
ตัวนี้ตัวสีแสบ
เฮียนไปเฮียนมาจนก้นโพง
มันอ่อน
เวเฮาทุบเนี่ยมันสินุ่มเด้พี่น้องนี่อันนี้มันบ่ทันได้ยังได้ผัด
ตัวนี้มันอ่อนตัวหลักลังเนี่ย
ผัดได้จักรอบแล้ว
โอ้ยลายเลาะแล้วมันอ่อนแล้วมันนั่นแหลกเลยเฮ้ย
อันนี้ขี้แกบยังมีแกบอยู่
เพื่อจะได้กิน
คันตัวมันแก่จนก่อนนะช้ำเถื่อถูกแล้วแล้ว
เออ ทับที่แข็งๆแล้วหลอนไว้อันนี้ทับอีกเทื่อนึง
แบบตัวนี้ไว้ต่างหากเลยขนาด
เอาขวดทุกท่ายเลยนี่นะ
ข้าวเม่านะมันหอมเนาะ ข้าวเม่าก็ทำมาจากข้าวที่แบบ
เฮ็ดเอาเองแซ่บแล้วมันหอม
กำลังเหลืองกำลังแก่น่ะ ถ้าข้าวแก่หลายมันก็สิแข็ง อ่อนหลายมันก็สินิ่ม
ถึงกับสารทั้งเขา
ก็เจ้าเอามาคั่ว คั่วมันหอม แล้วก็มาทุบมาตำจั่งซี้ เนาะ
ตัวนี้หกขีดไว้ให้มัน
แล้วเราก็มาผัดผัดขี้แกบออก
อ่อน มันอ่อนออก
มันออกก็ออกขึ้นเนาะ
เพื่อเป็นเสีย
กว่าสิได้กิน
เพื่อจะกินนางเก็บแกะ
ทับหกเถื่อที่เถื่อกับร้อน ทับอีกบันพ่อว่าได้ เก็บเอา มันสิหมุนเบิด
แม่ก็เก็บ
เถื่อกินแล้วก็เบิดพอดี เก็บน้ำหมอน้ำ
กินไปนะ เจ้าคนลายกว่านี้เอวจะกินไปนะ มันอยู่นี่อิ่มเลย
เออจะอิ่มแล้วว่ะ เก็บน้ำหมอกไปน้ำตัดไปน้ำหมอกไปน้ำ
งามพ่อ
นี่ สิทุบทุบอีกรอบ
ทุบ ทุบอีกรอบ
เออเอาอีก
รอบนึง
เทื่อนึงก็เก็บเอา
ข้าวเปลือกมันยังบ่ทันออกเบิดเนาะทุบอีก
เก็บไปเลย
จักรอบหนึ่งสองรอบ แล้วก็มาผัดอีกทีหนึ่ง เนาะ
ขาสูงก็จนขาด
ขาส่งอ่ะ
มัดมันมีกล่องขาด
ทุบ
โอ้
ทุบจนกล้ามขึ้น จนปวดแขน
อืม
มันตุ้มกัน
คือจะว่ายายรุ่นก็เฮ็ดรอบนึงแล้วบ่
โอ้ยทับแล้วเราก็กินเบิร์ดเฮ้ย
มาหนึ่งนะ
ทับแล้วเราก็แล้วโลด
อันนี้คุณยายเพิ่นอยากเฮ็ด
เฮ็ดหลายบ่ได้มันเมื่อย
มัน มันมัน
แหล่กระทุบอีกได้หมดมันทุบวานไปแล้วแหล่ค่ะ
อะไรกับพวกชี้
ทุบอีกประมาณสองรอบ
ตำรวจ ไป
ไม่
ไปวอน
อะไรกับพวกชี้เนี่ย ใส่ชิ้นไม่ใช่ใส่ชิ้นใส่ใส่
ผัดอีกรอบ อีกรอบพ่อว่ายายรุ่นบัดทุบอีกรอบ
พอเลยเด้ ถ้าอยากก็กินเลยนะบัด อันอ่อนปีอกเบิดเลย ลมแห้งเนาะ
ขี่บ่คาก้นดอก
ขี้แกบ
แต่ก็มันเป็นขี้แม่เป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็ปั้นช่วงเรากินตะกี้ขี้ข้าก้นเนาะ
เออขี้แมวบัดอันเขากากเตะ
อีแม่ตะกี้จี้มันทำลายคนตะกี้ มันเป็นก้อนขี้แม่แล้วก็ปั้นกับปั้นไม่ได้ขี้แย่ว่ายังพันกินจะบูอะไร
อันนี้
เดี๋ยวมาถาเบิ่ง
มาเลยนะ นี่สิเนี่ย
ว่ามันสิแบบ
แม่แม่แม่
มาเพมาเพ
แม่ แม่
เดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชม ว่ามันได้หรือยัง แล้วละสองถุงอันนี้ถุงสุดท้ายบ่
อืม ถูกถูก
ข้าวเม่านะจ๊ะ
พ่อจะตองกล้วยไว้โอ้ยอ่อน
มากินข้าวเม่ายาย คุณยายจ๋า
พากันอยู่ในนี่วัดเมื่อมือนี่นะ
กินข้าวก็กิน กินข้าวก็กินอยู่นี่
เกลือห้าเกลือไก่ก็
ยังไม่ได้เมื่อได้เมื่อเอาหยาให้
โอ้ขี่นี่ลายเลย
เราจะไปหาเกือบโมเกือบมา
งวด ถ้าคงมาถูกนอนนู่น
โอ้ย
มาแตาใส่ยาย เอาขนมนี่นะ
สบายดี
น่าน่าชิล่มเลยเห็นบ่
น่านน่าน นี่บุรุษละหัน
เอายาดีให้กิน
เอานี่
ให้ได้เป็นผู้ดี
อะไร
กินแล้วมันก็เช่าแหละ
เช้าแล้วว่าคุณย่างอันนี้นะ
เออเขาก็ย่างได้แน่ ใช่ยาย
ยายนะการ
อยาก
หลานพารถล่ม
ซักวานนี่ฉันก็ไปซักเลยเลยนะวะ
เออ
ตัวนี้ได้จ้ะ
ทับประทับคนน้อยเนาะ
เออนี่
อ่
เด้มัน
ก็เอายา
า
ใช่เต
เคี้ยวนะใส่มันดู
มือน่ะมันดำดำเฮ้ยโผล่แล้วเลือดถ่ายออกแล้ว
ขาจนเขียว
นี่นี่มันดำมา
ทับพอได้บนหมอก
หลานอัน
หลัน
หลานพาไปหาหมอไปฉีดยาพอพารถมอเตอร์ไซค์ล้ม
ตาย
เฮาก็บ่ได้เฮาก็
จักมือ
บ่ได้ท่าเลยคันใดทับเฮานะ
ห้ามือหกมือเลยเด้
สามสี่สี่มือห้ามือ
เราย่าง
สี่มื้อห้ามื้อเลยเด้
ขายังเขียวอยู่
ขนาดทั้งย่างทั้งโผล่นะฮะ
มันยังดำมา
เฮาเองก็เคี่ยวแล้วคันใดทับนะนะ
นี่อันนี้ก็ดับ
ใส่ยา
ดำมือบักใหญ่
บ่ได้ใส่ยาเลยเอามาลาคันใด
เจ้ากระทาลวด
อ่ะเก็บ
สิไปปั้นกระบอก
มันบอกยาเคี้ยวนะ
ไปตั้งมันว่าได้โยนลงมานะฮะเอามือหับไว้
อืม กินอ้างพี่น้องก็
แกมบ่หับหัวหัวแตก
ตัวมาเด้อพี่น้องกินข้าวเมาเด้อ
อันนี้ยังต้องมาเลือกอีกเด้พี่น้องไปคัดมาคัดอีกเนาะ
บ่ขับไม่ใช่มุนขับได้
อุ้ยนิ่มเด้พี่น้องเนี่ย
บ่เห็นหุ่งเด้อ
นิ่มเนาะมัน
เออ
นี่ตลาดนี่ตลาดเห็น
มันอ่อนพอเขาทุบแล้วมันอ่อนมันนิ่ม แต่เราต้องเลือกเลือกกากออกอีก
บ่ทันได้เก็บแล้ว
มันยังแกบยาย
ตัวนี้โอ้ยอ่อนคักเลยตัวนี้เอาให้เราเก็บเอาเองโลด
เอาเก็บเอาเองอ่ะ จัดป้อง
อืม
เก็บมาแล้วไปประชา
เอาน้ำร้อนลวกจักหน่อยแล้วใส่น้ำตาล ขูดมะพร้าวใส่หอม
เอาทอง
เนาะ
เขาเห็นแบบอ่อนนี่เขาไม่ได้ใส่แล้วลวกเลย
ใส่กะทิหน่อยหนึ่ง
กินกินมันยืนมันยืน
เขาล่นจะลวก
อืม
ชุบน้ำมันแข็ง
ท่านผู้ชมยังต้องเก็บต้องเลือกอีก มันออกบ่เบิด
เพื่อเลือกแล้วก็กินหมด
มันอ่อนเลย
บอกก็มันซื้อยำแบบ กูมันก็เบี้ยงเนี่ย
บ่ทันได้เลาะเลย
มันพอจากนุ่มแน่ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะ รวยเอาน้ำใส่อีกแล้วห้องขัวกับบ่เฮงเท่าไหร่
มันมันแข็งเลย
ขวดใส่น้ำแล้วมันเสมอบัดธรรมชาติมันจังบ่มุน
นี่ข้าวเหมาพี่น้องสองถุงอันนั้นถุงที่สามยังบันได้กินนี่
เฮ้ย
นี่
เฮ็ดใส่น้ำบังดูขนมอะไร
ข้าวเหมาทำเองนะจ๊ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นี่
ทำเองมันแซ่บ
หอมนุ่มอันนี้คือเก็บออกไปแล้วเนาะ มันก็สิบ่ค่อยมีกาบ มีกาก
หากินแกงเฮ็ด
อ่ะเลือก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 น้ำกินน้ำเพื่อหล่อนก็เกือบเบิด
อ๋อเบิดเลยเนาะ เขาอยากก็ฮุบกินแบบไหน
หวานด้วยตัวนี้
อันนี้เฮ็ดกินเนี่ยพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ ก็นี่แหละเฮ็ดน้ำกินน้ำเนินพุ่น
มาเด้อพี่น้องอย่าไปอยากนะบ่หอมก็หอมหวานก็หวาน
เลือกน้ำกินน้ำอืม
ถูกกินน้ำ
เหลืออยู่สองถุง
ก็
ข้าวเม่า เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดดอยเดียว
เขาชื่อ เขาชื่อเขาแล้วเขาใส่น้ำนะคันกินบ่เบิดเลย
บ่เครื่องฮอดถัง
ตกเน่า
เสียอืม
มาทุบข้าวเม่าอยู่อั่น เถียงลุงเลิน กว่าสิได้กินก็ทุบจักชั่วโมง
มุกไปให้อีเนี่ยเถาชุ่มนานานะเอา
ตั้งแต่บ่ทันได้อันเฮ็ด
สองเถากิน
เอาได้แม่กระตกนะเอา
ตั้งแต่ บ่นะ
เอาไอ้กินบ่เว้าเด้อ
แต่ว่าลมเย็นลมหนาวพี่น้อง
บ่แม่จะไปหาเรื่องว่ามาฉันแน่ฮะแล้วกินให้อิ่มมา ให้อยู่ดีมีแห้งเออ กินให้มันให้ยืน
ผู้ใดเอารถมาน่ะ
คนไปงานศพเขา นางเอก
หมูแล้วจังมาเว้ย
อำมาลา
ตะกี้ว่าที่ว่าทุบคนทุบเลยนี่นะ
มีคนลงยามโต่งอยู่ยายรุ่น
บ่มีดอกเอ็งลงเรียกงัวหาก็ขึ้นมาบ่ได้ลง
เอา
มีจองยับโต แน่น่ะมันน่ะ
เจ้าก็ลงหลายบ่จักแหละ
จักแล้วมืดพุ่นจังลง ตอนเองลงอย่างง่วนน่ะ
แต่เช้าเลยค่ะมีคนลงไปยามอยู่
โอ้อีกไปบางเพศนี่มันออกมากัดเห็นกลางป้างอยู่ได้น้อยนึง
เอาน้ำมันบ่ไหลแล้วบัดนี้มาลงไปกัด
มัดจุกไว้ มัดจุกนะบ่มันขาดในคำบ่ไปกัด
มาลงไปลักกัดกินปลาพี่น้องเพราะว่าน้ำมันก็ไหลอยู่หน่อยๆแล้ว
ค่ำพุ่นจังลง
สาบคน
เองลงมาหันน่ะมีแห่งบ่หลายป้าเกาะมากินจะพอจังหยำกินบ่เบิ่ง
ระวังเรื่อง
ก็เรียกว่ามันหล่นออกจากก้อนตีตะกี้จะเห็นมันออกจากหันรถนั้นโอ้มันจัก
ยืนรถนะดิ
เออขี่รถตามทางบ่เห็นมันอยู่ในโบกมันน่ะ
พอค่ำมาแห้งก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวเนาะ
แล้วก็มาส่งว่า
หนาว
เมื่อคืน
ห้ามื้อแล้ว
มาดูบ่มาแต่ว่าให้รถบ่
วันนี้คุณยายออกมานาบ่มีไปในเมืองก็ซื้อหมากเขียวมาให้เพิ่น
ตะเบะท่านเมื่อฉันนะรถตะเบะนะ
รถใหญ่แล้วเนาะ
ตัวทวดน่ะเมื่อไร
เออเมื่อแม่กลัวเพิ่นบ่มากับบ่เมื่อ
แม่ว่าสิเอาตอกไม้เฮา
ก็เอามาเนี่ย
บ่อยู่เฮือนนะเออ
สลาม
เมื่อไรเขาจะแบกเอา
แต่ว่าสิเอาห้าพันมาแล้วเอาสามพัน
ไป
แล้ว
พัน
ได้หยังนางเท่า พวกนางก็ไปงานศพมา
แจก
เอองานแจกเนาะมักบัวก็เหลือแตะก้างมาทำเอ้ย
ก็อันไหนกระ
น่าเห็นแต่เปลือกมันน่ะ
เป็นแม่ดูกว่า
อืมไปงานแจกข้าว
เอาบ่ได้เลยไปเบิ่งแข่งเรือวะ
บ่เลย
เดี๋ยวว่าสิไปแข่งเรือ
สวัสดีครับพี่น้องทุบแล้วแล้วครับแมวนะ
หังกันแล้ว ไปซีมโลด
เวลาอยู่
ได้สองถุงข้าวเหมาบ่หลายนะ
แพงหรืออ่อน
อ่อนพอดีกิน เขากินเบิดละถุงหนึ่งยังเหลืออีกสองถุงถามมากินได้แม่หมักบัวนี่
กินมาทำฮะไม่อยากว่าบวกกันฮะ
เอามาดูฝัก
คือยังนี่
นี่ ลูกบัว อุ้ยลมแห้งนะพี่น้อง ขนาดกลางเว้นยังสียังหนาว
ได้ไหมคะ
เย็น
น้ำน้ำซาห้วยไปไปน้ำหนาวนี่
เดี๋ยวค่ำๆมาแห้งกันหนาวเนาะดึกๆมาแห้งกันหนาว พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี